เออพ่อหนุ่มแซนด์วิชไหมจ๊ะนี่ป้าทำสดๆใหม่ๆวันต่อวันเลยนะ
ไม่เอาครับป้า ผมวิ่งมาเหนื่อยๆอ่ะผมกินไม่ลงอะครับ
เออ ยังไม่กินตอนนี้ก็เอาเก็บกลับไปกินที่บ้านก็ได้ลูกออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเดี๋ยวกลับบ้านไปก็หิวเชื่อป้าสิเนี่ยป้าใช้ขนมปังอย่างดีเลยนะ
เออไม่เอาดีกว่าครับป้า
ช่วยป้าซื้อหน่อยนะ อ่าๆๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย เหลืออยู่แค่นี้ละไม่หมดสักที หมดก็จะได้กลับบ้าน ขายมาทั้งวันแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อไหร่จะขายหมดสักทีวะเนี่ย ขายไม่หมดก็กลับบ้านไม่ได้ตังค์ไม่พอจะซื้อข้าวป่านนี้ตารอกินข้าวแย่แล้วมั้ง คนแก่แถมยังพิการอีกโอ้ยหิวแย่แล้วมั้งตาเอ้ยรอแป๊บหนึ่งเนอะ เอ้ยแถวนี้มีใครใจดีบ้างเว้ยช่วยอุดหนุนยายหน่อยเร็วอยากกลับบ้านแย่แล้ว ขอคนใจดีอุดหนุนยายหน่อยเถอะจะได้กลับบ้านโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ยปวดแข้งปวดขาไปหมดโอ้ยชีวิตต้องสู้เว้ย
เอาป้าป้า
อ๋อ
ไหนมีอะไรมั่งอ่ะเอามาให้ผมดูหน่อยดิเดี๋ยวผมช่วยซื้อมา
อ๋ออ๋อได้ลูกได้ได้ได้ เออดูก่อนได้เลยลูกนี่ป้ามีแซนด์วิชแยมส้มกับแซนด์วิชแฮมชีสแยมส้มนี่ป้าใช้แยมอย่างดีนะดูสิมีเนื้อส้มด้วยแล้วก็นี่แฮมชีสใช้แฮมกับชีสอย่างดีเหมือนกันลูก
ขายอันเท่าไหร่อะครับป้า
อันละสิบห้าบาทลูก
โอ้ เห็นบอกว่าใช้ของอย่างดี ขายสิบห้าบาทแล้วมันจะได้กำไรเหรอครับเนี่ย
ก็พอได้บ้างละลูกก็ช่วยๆกันไปถึงป้าจะจนแต่ป้าก็รวยน้ำใจนะ
อ่าถ้าอย่างนั้นผมเหมาหมดเลยครับป้า
โอ้โหขอบใจลูกขอบใจขอบใจอ่าเดี๋ยวป้าใส่ถุงให้นะ อ่าแป๊บนึงนะ อ่ะได้แล้วลูก
มันทั้งหมดเจ็ดสิบห้านะครับป้าอันนี้แปดสิบไม่ต้องทอนครับ
อ่า โอ้ขอบใจนะพ่อหนุ่ม
ครับผม ว่าไปก็หิวเหมือนกันเว้ย แกก็ทำหน้ากินเหมือนกันนั่นเนี่ยลองซิ อืม ทำไมรู้สึกว่ามันมีแต่ขนมปังวะเนี่ย หืม อะไรวะเนี่ย โห มีแค่นี้เหรอวะ โห แฮมกับชีส ต้นทุนมันคงแพงเหรอมั้ง เลยแค่นี้ ไหนลองดูแยมส้มหน่อยดิ เป็นไงวะ โห แต่แยมส้มมองดูแน่นอยู่นะเนี่ย ดูดิ นั่นไง กูว่าแล้ว ถึงว่า ทำไมถูกแท้ เล่นกูซะแล้วป้า
แซนด์วิชไหมจ้าแซนด์วิชจ้าแซนด์วิชสดสดใหม่ๆอร่อยอร่อยเหลือแค่นี้เองจะหมดแล้วจ้า แซนด์วิชจ้า
เอ้า ไหนบอกว่าหมดแล้ววะ หลอกซ้ำหลอกซ้อนเลยนะป้า แม่